สวัสดีครับ ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.มีผลการประชุมประจำวันนี้สมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับเรื่องที่ 1 ศรส.ได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาคถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับแกนนำกปปส.และแนวร่วม กรณีร่วมกันกระทำผิดด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งด้วยวิธีการต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดโดยเฉพาะในภาคใต้ ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นการล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งโดยตรงขณะนี้มีจำนวนคดีประเภทขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศจำนวน 152 คดี และคดีประเภทเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งหน้าที่ไม่จัดการเลือกตั้งจำนวน 105 คดีและศาลได้ออกหมายจับให้แล้วจำนวน 43 คน เรื่องที่ 2 ตามนโยบายของศรส.ร่วมกับส่วนราชการต่างๆได้เห็นถึงความจำเป็นและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากการปิดกรุงเทพมหานครของกปปส.โดยเฉพาะสถานที่ราชการดังนั้นเพื่อให้สถานที่ราชการสามารถกลับมาเปิดให้บริการประชาชนได้ตามเดิมศรส.ร่วมกับส่วนราชการจึงได้ทำพิธีเปิดสถานที่ราชการต่างๆที่ถูกปิด ให้เริ่มเปิดทำการได้ขณะนี้สามารถเปิดทำการได้แล้วถึง 45 แห่งครับ เรื่องที่ 3 ศรส.ขอแจ้งพี่น้องประชาชนว่าข้อมูลจากการตรวจสอบของหน่วยงานด้านความมั่นคงปรากฏมียอดผู้ชุมนุมของกปปส.สูงสุดเมื่อคืนวานนี้ช่วงเวลา 20 นาฬิกาที่ประมาณ 4,060 คนซึ่งได้ลดน้อยลงเป็นลำดับอย่างต่อเนื่องทุกวันศรส.ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความร่วมมืองดการเข้าร่วมชุมนุมการสนับสนุนด้านการเงินและการช่วยเหลือด้านต่างๆซึ่งจะทำให้การดำเนินการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นเป็นไปด้วยดี เรื่องที่ 4 ศรส.ขอยืนยันว่าศรส.ยังไม่เคยประกาศรายชื่อกลุ่มทุนที่สนับสนุนการชุมนุมของกปปส.ในลักษณะท่อน้ำเลี้ยงนอกจากแกนนำกปปส.ทั้ง 58 คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเท่านั้น ส่วนบุคคลอื่นยังอยู่ในระหว่างพิจารณาตรวจสอบของคณะทำงานที่ศรส.ตั้งขึ้นอันได้แก่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินกรมสอบสวนคดีพิเศษสำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมสรรพากรซึ่งจะได้พิจารณาอย่างรอบคอบและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเรื่องที่ 5 สรส.เห็นสมควรแต่งตั้งคณะทำงานประสานงานกับกกต.เพื่อให้การจัดการเลือกตั้งใหม่ในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นไปด้วยความสงบและเรียบร้อยโดยมีตำรวจทหารและกรมการปกครองร่วมเป็นคณะทำงานและมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอารีอ่อนชิดเป็นหัวหน้าคณะทำงานเรื่องที่ 6 สรส.ได้รับแจ้งจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลว่าผลจากการที่พระพุทธอิสระแกนนำกปปส.เวทีถนนแจ้งวัฒนะได้สั่งการให้กาดเข้าจับกุมตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายคือร้อยตำรวจตรีสมคิดเชยกมลและดาบตำรวจวชิรพงษ์อุ่นนวลบุรพงศ์ขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในบริเวณชุมนุมแล้วใช้ผ้าผูกตา จากนั้นเข้ารุมทำร้ายจนตำรวจทั้งสองนายได้รับบาดเจ็บนั้นขณะนี้ตำรวจทั้งสองนายยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ โดยแพทย์ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดสรส.เห็นว่าการกระทำของแกนนำกปปส.เป็นการกระทำผิดกฎหมายและไม่สมควรกระทำต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยเป็นอย่างยิ่งอันหนึ่งจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกทำร้ายจากการเข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยของผู้ชุมนุมของกปปส.ขณะนี้มีจำนวนรวมถึง 26 รายแล้ว เรื่องที่ 7 จากการเข้าตรวจสอบสถานที่ชุมนุมของแกนนำกปปส.ขณะนี้พบว่าบริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลกปปส.ได้ใช้เป็นที่หลบซ่อนของแกนนำที่ถูกศาลออกหมายจับโดยมีกาดซึ่งมีอาวุธร้ายแรงคุ้มกันอย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะมีการจัดทำบังเกอร์ในลักษณะป้อมค่ายแข็งแรงมีช่องในลักษณะใช้ยิงอาวุธปืนออกมายังเจ้าหน้าที่ที่เข้าจับกุมด้วยโปรดดูจากภาพถ่ายที่ปรากฏนะครับ ครับเรื่องที่ 8 ตามที่ปรากฏภาพคลิปการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายสนธิยาชื่นฤทัยในธรรมนั้นสรส.ได้ตรวจสอบแล้วเป็นภาพคลิปตัดต่อทำให้ดูเสมือนว่าเป็นการเข้าตรวจค้นที่ไม่เหมาะสมสรส.ขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจค้นตามหมายค้นของศาลโดยถูกต้องและกระทำโดยเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วเพราะการสืบสวนพบว่ามีกาดที่มีอาวุธของนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมหลบซ่อนอยู่ด้วยจึงต้องเข้าค้นตามยุทธวิธีซึ่งเป็นไปตามกฎหมายจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกันอันดับต่อไป ท่านเลขาธิการปปง พันตำรวจเอกศรีหนาถประยุณรัตน์จะได้ชี้แจงเพิ่มเติมเรื่องการดำเนินคดีกับกลุ่มทุนที่สนับสนุนกปปสในลักษณะท่อน้ำเลี้ยงนะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ที่ผ่านมาศรส.ได้ออกคำสั่งที่พิเศษ 4/2557 มอบหมายคณะพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานกับกลุ่มของบุคคล กลุ่มบุคคลและนิติบุคคล ซึ่งให้การสนับสนุนการชุมนุมนะครับของกปปส.ซึ่งศรส.ได้เห็นชอบกรอบภารกิจและอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่แล้ว โดยในขณะนี้คณะพนักงานเจ้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานต่างๆซึ่งเร็วๆนี้คาดว่าจะเสนอรายชื่อบุคคลหรือนิติบุคคลต่อหัวหน้าผู้รับผิดชอบเพื่อสั่งห้ามไม่ให้กระทำการใดๆหรือสั่งให้กระทำการใดๆเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของบุคคลหรือนิติบุคคลดังกล่าวและเรียกให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อคณะพนักงานเจ้าหน้าที่ต่อไป ทั้งนี้หากมีการฝ่าฝืนคำสั่งที่จะออกมาก็จะมีความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
Ladies and gentlemen, I would like to bring your attention to some updates from the Center for Maintaining Peace and Order, or CMPO. Following the obstruction of the election across the country, so far 152 cases involving the obstruction of the election and 105 cases involving election officials who failed to perform their duty have been brought to the authority, and the court has issued arrest warrants for 43 persons. Realizing the difficulty of the public caused by the protesters' Bangkok shutdown, the CMPO and the government agencies have taken all effort to reopen government agencies. So far, 45 government agencies have resumed their functioning. According to a security authority, the protesters reached the highest number of 4,060 persons at 9 p.m. yesterday. The number of protesters has continually decreased. The CMPO would like to thank the public for not joining the protest and providing any support. The CMPO reaffirmed that it has not yet announced the list of financial supporters of anti-government protests, except those 58 core protest leaders who are alleged offenders. The rest are still under an examination of a working group comprising the Office of the Anti-Money Laundering Office, the Department of Special Investigation, the Office of the Narcotics Control Board, the Royal Thai Police, and the Revenue Department.
The CMPO will set up a working group to coordinate with the Election Commission to ensure that the new election dates in April will be smoothly carried out. The working group will be composed of the police, the military, the Department of Provincial Administration, and will be chaired by Police Lieutenant General Ari Onchit. Following the incident that the two policemen were attacked by the security guards of the PDRC while they are on duty at Chaeng Watthana. Both of them are now under close attention of doctor at Police General Hospital. So far, the total number of policemen injured while on duty is 26 persons. According to the CMPO's investigation, the protest area around the government house is used as a shelter for call protest leader with arrest warrant. The area is protected by guards equipped with serious weapons and bunker ready to counterattack the authority. Regarding to a video clip of officials searching the residence of Mr. Sonthayan Chunruthai Naitham, the CMPO has checked and confirmed that it was edited with an intention to mislead. The CMPO reaffirmed that the searching was conducted according to the law and appropriate to the situation. Thank you.
ศรสจะมีการแถลงผลการประชุมเป็นทุกวันนะครับในเวลา 13 นาฬิกาขอบคุณและสวัสดีครับ